สวัสดีครับ เอโตโยต้าสงขลานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะฮะที่หาดใหญ่ในครับผม ก็วันนี้ครับเอเตรียมที่จะส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัว ATIV นะครับตัวใหม่ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับส่งเป็นตัวพรีเมียมนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือตัว ATIV นะครับพรีเมียมสีเทาดำนะฮะไปครับเดี๋ยวเอจะพาไปชมนะครับว่าคันนี้นะครับมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมกัน ก็วันนี้นะฮะอยู่กับเจ้า ATIV นะครับรุ่นพรีเมียมนะฮะก็คันนี้ครับเตรียมที่จะส่งมอบนะครับอีกหนึ่งคันนะครับผมก็จะพามาชมเบื้องต้นกันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นสีเทาดำนะฮะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับราคาจะอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับผม ก็จะพามาดูความสวยงามเบื้องต้นนะครับสำหรับในส่วนของตัวพรีเมียมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะครับมองรอบคันให้นะครับ รวมไปถึงตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีให้รอบคันเช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเซ็นเซอร์2จุดนะครับด้านหลัง4จุดนะฮะช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัย ก็ไม่ได้ลงนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับออปชันเยอะมากนะครับให้ดูแบบกันนะฮะว่ามีความสวยงามประมาณไหนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวสีเช่นกันนะครับที่คุณลูกค้าเนี่ยอยากทราบนะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะ โอเค ก็ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ16นะครับ ถ้าเป็นตัวยาริสตัวเก่าของเรานะครับจะเป็นแม็กขนาดขอบ15เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง บริเวณในส่วนของตัวประตูนะครับจะมีตัว คิ้วนะครับเป็นโครเมียมให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ครับจะอยู่ในส่วนของตัวพรีเมียมขึ้นไปนะครับ ก็คือในรุ่นของตัวพรีเมียมนะครับแล้วก็พรีเมียม luxury นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับแบบที่เห็นอยู่นะครับต้องบอกว่าไม่ได้ทำการติดตั้งในส่วนของพวกสเกิร์ตเพิ่มเติมนะครับแบบนี้คือแบบที่มาจากโรงงานนะครับเผื่อว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยได้เห็นนะครับ อาจจะชอบใจเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะว่าในมิติของตัวรถเนี่ยมันดูเต็มนะครับดูใหญ่อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับผม นี่ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของตัว รายละเอียดภายในนะครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวภายในนะฮะ ในตัวภายในของตัวพรีเมียมนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภายในนะครับพรีเมียมกับตัวสมาร์ทเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน้าจอนะครับเป็น 9 นิ้วทัชสกรีนนะครับแต่ที่ต่างกันก็คือว่าตรงตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว auto brake hold นะฮะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณ แผงประตูตรงนี้นะครับจะเป็นดำเงานะครับ เป็นสีดำ piano black ก็จะมีในเฉพาะรุ่นพรีเมียมขึ้นไปนะฮะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ตัวพรีเมียมจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟเพิ่มนะครับตัวสมาร์ทจะมีแค่ช่องชาร์จไฟนะฮะ เป็นประมาณนี้นะครับผม แถมผ้าคลุมพร้อมนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบในส่วนของตัวเบาะนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็แค่ต้องการให้เห็นว่าตัวพรีเมียมนะฮะ มีความ สวยงามประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันอีกนิดหนึ่ง นี่ไฟหน้า LED นะครับมีไฟปรับในส่วนของตัวไฟเปิดปิดออโต้ให้รวมไปถึงนะครับ auto high beam นะครับก็คือการปรับไฟสูงให้ออโต้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นออปชันนะครับที่จัดมาเต็มนะครับสำหรับ Toyota นะครับที่ให้มาในรุ่น พรีเมียมนะครับและก็ Premium Luxury โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคันต่อไปนะครับส่งมอบเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับติดตามไว้นะครับ ในเพจและก็รวมไปถึงใน YouTube นะครับ Toyota Review Channel นะฮะ เผื่อว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะดูการทำงานของ A นะฮะรวมไปถึงในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ของ Toyota ทุกรุ่นนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับโดยเฉพาะในเพจนะครับก็เดี๋ยวเราส่งมอบคันไหนนะครับคลิปต่อไปจะมาทำรีวิวให้ชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ